ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงศักดิ์ Channel ครับ คลิปนี้ครับมาพ้อกันอยู่บรรยากาศหน้างานครับ เจอจอเด็ดครับหลังจากมาขึ้นฝนตกหนักครับ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้ครับเจอแค่คืนเดียวครับเมื่อกี้ชั่วโมงเอง โอ้เกือบบ่ขึ้นครับ ฝนมารอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วครับเพราะว่าตกเมื่อคืนนี่นะอาจจะประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก สภาพพื้นดินวันนั้นนี่ครับแห้ง ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ มาเจอฝนตกแค่คืนเดียวครับ ตกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ กับสภาพพื้น รถติดเกือบบ่ขึ้นครับ ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยครับ ที่แรกก็ ขึ้นไปในใจแต่มันบ่ขึ้นก็จะได้ใส่ รถเบโก้ครับจะเป็นรถคีบครับมาด่านซอยครับ เกียร์กับบ่ยางไงครับ แต่ว่าก็เกือบบ่ขึ้นครับ ใส่ไม้ออกจากร้านครับ น้ำหนักเมื่อนี้บรรทุกอยู่ที่สามสิบตันนะครับ น้ำหนักรวมกับบ่เกินครับ บรรยากาศการทำงานครับผม ณจุดรับซื้อไม้ครับเมื่อนี้ก็ ทำการทำงานปกติครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ครับมีฝนตกออกมาตกฝนตกมาช่วงประมาณตีห้านะครับก็ เช้านี้ก็ไม่ได้ ออกไป เบิ่งไร่เบิ่งนากันครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ไล่ออกมาเฮ็ดงานแต่เช้านะครับ บรรยากาศการทำงานครับอยู่จุดรับซื้อไม้ เมื่อนี้ก็จะ ถอยไม้กับโรงงานทั้งหมดสามเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองครับ ที่กำลังขึ้นนะครับ เอ่อ เที่ยวนึงก็จะเป็นการมาสลับหางครับ สลับหาง เอ่อน้ำหางเปล่าวางครับแล้วก็ เสียบหางที่เป็นหางนากลับนะครับ นี่คือสภาพ การทำงานครับ โอ้บนไหนเสื้อครับฝนตกแค่หนึ่งชั่วโมงครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ ร้านนี้ สำหรับ รถเก็บเขากับเหตุการณ์ทุกมือครับไม่มือหยุดครับรับใหม่ทุกมือครับ ครับคลิปนี้ครับก็ตั้งนี้ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ครับกดเป็นกำลังใจทั้งช่องหน่อยครับ พงศักดิ์ Channel ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ